เอาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีรับกลับมาสู่ช่อง นั่งตวยเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะฮะเป็น วันสำคัญวันหนึ่งในปีหนึ่งของผมเลยนะฮะ ก็คือ เป็นวันเกิดนะฮะ ก็คือเกิดวันที่ สิบสี่ ใช่ไหม ก็คลิปนี้ก็จะลงวันที่ สิบสี่ ก็อยากจะบอกกับตัวเองว่า Happy Birthday for Hirokata นะครับ ก็ นะฮะ ก็ขอบคุณตัวเองอีกทีหนึ่งที่แบบว่าอยู่รอดปลอดภัยได้จนถึง อายุ ยี่สิบสอง ขวบแล้วนะฮะ ก็ ก็อาจจะอวยพรให้ตัวเองแบบสุขภาพแข็งแรงดีแล้วกันนะฮะ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาอย่างที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ก็ ในใจก็อาจจะขอให้แบบว่าเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เป็นเรื่องแบบช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบว่าเดินหน้าต่อไปอะไรอย่างงี้เรื่อยๆนะฮะ ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่คอยติดตามกันมาตลอดนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากจะอวยพรวันเกิดนะฮะ สามารถ อืม พิมพ์อวยพรได้นะฮะ ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ หรือว่าใครที่แบบ อยากจะสนับสนุนพวก อืม ของขวัญวันเกิด หรือว่าจะเป็นแบบ เป็นของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆ สามารถโอนได้ที่บัญชีด้านล่างคลิปได้เลย จะมีทั้ง อืม บัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet นะฮะ ก็จะขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดชิ้นนี้มากๆเลยนะฮะ ก็ Happy Birthday นะฮะ Hirokata ฮะ อายุ ยี่สิบสอง ขวบอย่างเป็นทางการ ผมบอกเลยนะฮะว่า เรามาไกลมากนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีแบบช่วงๆที่แบบมีเงียบๆก็ตามนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดและสัญญาว่าผมอาจจะแบบว่าจะเป็น น้อง Hirokata ที่เป็นคนดีคนเดิมและตลอดไปสำหรับทุกๆคนนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิป หน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปแล้วก็ไลฟ์ต่อๆไปเรื่อยๆฮะ ขอบคุณมากๆฮะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนฮะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย ไปนะโอ้ยเกงเปียก เกงเปียก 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 เล่นอะไรของฉันเนี่ย